เป็นครั้งแรกที่น้องเนยสิบ่เอาเงินไปโรงเรียน แต่ว่าเอาเงินมาหยอดหมู อ้าโทษใจอีหลีพี่น้องเอ้ย สิบ่หิวบ่บัดนี้ไปโรงเรียนบ่ ฮึว่าซั่นอ้าวเก่งเก่งเก่ง บ่เอาไปเลย เก่งเก่งความฝันของน้องเนยพี่น้องรถไฟฟ้า เอาชาไปจักพัน ให้มันเรือมาเด้อ ให้มันเรือน้องชา ซื้อ บ่ซื้อหลาย บ่บ่แม่นให้ซาวเบิดซาว ให้สิบเบิดสิบนี่แหละพี่น้องรถแบบนี้แหละแต่ว่ามันมีหลายแบบออกมาใหม่นี่รถแบบคือของแม่ย่าแหละเขาอยากได้ พอได้ขี่ ช่วงรถแม่ย่านี่ หกพันปลายๆบ่ดาว หกพันหรือเจ็ดพันบ่เขาซื้อนะ
เอาคือแปดพัน
เออแปดพันมันมีมันมีรุ่น แบบหลายแบบอยู่ หาหกพันก็มีแต่ว่ามัน
หาหาพวกพันกีบหนึ่งนะ
บาทบาท มือแรกมือแรกของน้องเนย
เจ้าทางเถือคือเก่าเมื่อวานเนี่ย
เอาบักกล้วยใส่ถุงไปนำ
เมื่อวานเจ้าใส่เสือตัวนี้
เนยเอาบักกล้วยใส่กระเป๋าไปนำเถื่อหิว เพราะว่าบ่ได้ถือเงินไปเด้ ไปบิดเอาบักกล้วยนะ
โอ้พี่ขนุก
กินกล้วย
จบว่าว่ากระเทศเลย
อืม
เลิก
แม่น้ำก็คือกันนั่นแหละแต่ยังน้อยไปสิได้เงินเนาะดาว บางมื้อก็บ่ได้ได้เด้อ
ได้กับมือละสองพัน ก็ยังบ่ได้นะ สองสามมือแค่นั้น
อืม เออมาหาแต่ว่าก็เอื้อยนะ เอื้อยสิไปโรงเรียนลูก มาหาสิไปเรียนนำบ่ไปเนยเอาน้องไปเรียนนำเด้อเนย ตั้งขาเชียว สบายดีป่าลุงก่อน
สบายดีป่าลูกสบายดีแม่น้ำสบายดีเธอมันหน่อย
ไปไปเอามากล้วยไปใส่ถุงไว้เถอะหิว หาชาเอาบ่มากล้วย
แปดพัน
ไปเอารถอยากได้เอาน้ำกันนั่นแหละเสียหิวมาเด้ เอามาเพื่อเอาจากหมาก ยึบ
หน่วย
คนละหน่วยสองหน่วยกลับไป
เอาช่องหน่อยหน่อย
เออ อืม ไม่ว่าซะ ได้ได้ร้อยไปเอาลูกไปเอา อืม ให้เท่าๆกันแหละ อุ่นข้าวให้ลูกชาย ชายกินข้าว
กินพี่น้องเอ้ย
แล้วก็สิเฮ็ดกิน อืม อืมเตรียมไปโรงเรียน
เข้ามา
อืม ชมกินชมแต่เช้าแท้ ไป หมูกินขนมเฮากินมะกล้วย ประหยัดได้นี่เฮานี่ว่าสิเฮาสิได้จักรยานนะได้รถถีบ
รถไฟฟ้าต้องมาก่อน เมื่อนี่บ่เฮิงแล้วเมื่อประหยัดได้ถึงโอ้
อาชากับบ่เฮิงอาชากับประหยัดไว้นำ มื้อใดบ่ซื้อก็บ่ซื้อ
บ่ได้ประหยัดก็ผู้นั้นได้ก่อน
ซื้อห้าพันก็พอเด้อจ้าเออเหลือสิบห้าเอาไว้ ได้เช้าก็ เพื่อความฝันของเจ้าได้สองคนเด้ สิเป็นจริง ไปพากันไปสวยเลยลูกไปเลย
ชั่วโมงอ่ะ
ไปมันสวยเลยนี่นะสิฮอดแปดโมงเลย ท่านงูอยู่ดอก อืม
ครูมากับสิบโมงหาที่
อืม
พระดาวหันหันหันมองนั่งมันเห็นในหัวดาว
อันอันรถให้เขาแน่
ฮะ
อันรถให้เขาเบี้ยวนะ
ต้องเดือดเฮา
อ้ารถไฟเบี้ยวบ่เนี่ย
อันรถนะจ้า เบิ่งก่อนต้องใส่กุญแจหยัง
ใช่แล้วจ้า
ช้าไปเนี่ย ย่างเด้
ไขหัวไขหัว ผู้น้องก็บายบายแหละจ้าควมจะแท้ บายบายเอ้ยลูกบายบายเอ้ย บายบาย
ได้ไม่เรียกอะไรได้ ฮะ
นี่มึงเอ้ยเอ้ยไปเรียนลูกมาห้ามใหญ่มาห้ามจังไปลูก
เอารถตามสนีหรือเอาขึ้นได้รถ
บ่รถน่ะมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาอ่านน่ะมันบ่อยู่
เอาทำนี่ ปวดขาบ่ ปากเนี้ยคือมีแต่อีหยังอะ
สูงแท้น่ะ
โอ้ยก็ให้หันกันไปว่า รถ บ่ให้หันให้ยังจักดีเฮ้ย เดี๋ยวนึง ตรงนี้เนาะ
อืม
ไป
ผมว่าเราเห็นได้วะ
ไปไป
แพงเลยบ่
ไปซิ่งซิ่ง
ไปยัง
ย่างหมดพดถึงหมดถึง
ไปออกกำลังกับปิดหัวหาแน่ อ่ะล่มไว้
รถยังกับบ่ถึงค่ะ
บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังซัก
ไปปลูกยังบ่ไปกินงัวเขาแข่ง ปลูกยังก็เสียแห้ง
นี่แม่เอามาบ่
งัวเนี่ยบ้านนี่ว่าโอ้งัวหาอยู่หากิน
อืมไปไปเลย
บ่กินคือ พี่ชะ
แนมเบิ่งเขาน่ะโอ้ย นิสัย
แต่บ้านนะ เขายังพ่นได้เช้าเอ็ดโตแล้วอ่ะแต่หน้าก็ผสมอ่ะ
อืม
แม่พี่จะได้ได้เช้าชะชง
ทุ
โอ้ยคุณกบจะเป็นหมวยใหญ่เลยแล้วอ่ะ
อืมทางนั้นมันมีกบเนาะ
พุทธใช้หน้าผสมมาหา ใครก็ได้
ใช่ อืมอ่ะถ่ายเองค่ะ
ว่ามันมีเนาะใครก็มาตัว
อาหารเช้าเฮาพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมผักขี้เหล็กใส่หอยหนังใส่แล้วบ่นี่
บ่
อ๋อหนังลงแล้วพี่น้องใส่หอย ใส่หนัง ได้ผักขี้เหล็กมาบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
แกอุจจาระเหลวภาพยนตร์งู
อืมถูก
ภาพยนตร์งู
ไปบ่ทันเขาซื่อนี่ ถ้าไปทันได้หลายกว่านี้ผักขี้เหล็ก
มันมีลายบ่องเก็บท่านนะครับไปกลางเว้นเขายังไปหลอกเขา
อืมแม่นอยู่
อืมไปอึดบ่องเก็บ ก็ได้ตื่นกันอยู่ดอก ทางเหนือพูดเลยก็ แถวในในดอนมันต้องเกิดอยู่แล้ว
อยู่วางเนื้อเนื้อขึ้นมาแน่นะเนาะ จัก อืมเนาะ บ่ได้ว่าเพิ่นสิไปอั่นใส่ ใส่กับหนูมื้อแลงพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรล่ะหนูปีน ไปเบิ่งนะคันมันมี
แต่ว่าได้เนาะ
ได้บ่มีแล้วก็ แล้วไป
ใส่ผักชีลาวลงไปมันหอมพี่น้อง อืมน้ำมันตื่มใส่อีกนะมันข้นโพด จักหน่อยบ่ใส่หลาย หอมเลย แล้วผักขะแยงลงไปอีก แซ่บแน่นอนพี่น้อง คิดอยากได้จังหวะค่ำมืดจะไปเอา พอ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  ไปสดน้ำ ดอกไม้เอามาปลูก เป็นดอกงามเนาะหลายสีเนาะ เออ คือว่าขอเอาออกขอเอามานั่น คือว่าดอกเดียวบ่หรือสองดอกนี่แหละมันเป็นหลายสี ใส่ผักขะแยงลงไปบัด นี่ เราว่าเราใส่แล้ว ผักขะแยงก็เป็นดอกพี่น้องเป็นดอกก็ใส่ แห้งเราก็เก็บไว้หลายแล้วผักขะแยงแห้งค่ะ
มันจะตามนี้
ตามบักงิ้วรอบงิ้วเป็นตอนนี้ดอกมะม่วงกำลังเป็นดอก
ที่ใด
ของเขาเจ้าบ่แม่นของเรา เห็นบ่แถวทางน่ะ
เออหม่วงตอนเขาเป็นเบิดเด้
บ่แม่นบ่บ่บ่ตอนก็เป็น
เป็นแหละมันบดสุดแรกก็แต่มันบดจับเพราะว่าฝนบ่โหย
ม่วงปุ่ม อืมมันเป็นแต่หัวปีโพดเนาะ
อืม อันน้องโมปลูกเขาจะยังว่าเขาจะสีดน้ำใส่
เด็กเด็กๆก็ไปโรงเรียนกันเบิดแล้วพี่น้อง บ่ห้ามกับย่าก็ยังไปเบิ่งงัวเพิ่นอยู่ เฝ้างัวหมูน้องเนยนี่ก็ยัดสิบ่ลงแล้วพี่น้องเอ้ย หมูน้องเนยเดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้เฮือน ไปซื้อกระปุกใหม่ให้เพิ่นหยอด เมื่อวานนี้ซื้อกระติบข้าวเหนียวใหม่พี่น้องเอ้ย นี่งามงามบ่ดู ซื้อใหม่ เบิ่งข้างในมัน ข้างในมันพี่น้อง ก็ได้ว่าไว้ใส่ข้าวเหนียวงามดี ก็น้อยก็กลางๆเนาะบ่น้อยบ่ใหญ่ เบิ่งในกล่องคือสิน้อยๆ
เป็นซ้ำสแตนเลสหรือแบบ
อันนี้เมื่อวานนี่ก็ซื้อใหม่พี่น้องเอ้ยมีหาใบทั้งหมดนะ
ได้มันสิบใบ มันคือใบแบบว่า ผสมเป็นลาบเป็นหยังก็ได้
อืม อืม
แบบนี้ก็สมมุติ
ซื้อมาไว้ใส่พี่น้อง
ข้าวปุ้นอยากกินข้าวปุ้นหรือว่าจะกินหลายนี่จักครึ่งโลนี่ใส่ตัวนี้
อืมสำหรับเจ้า
ลด ลดลงมาจัก สี่หาจับใส่ตัวนี้
ถอยลงมาอีก
ลงมาธรรมดาจักสองจับใส่ตัวนี้
มีอีกต้น
อ่ะมีน้อยกว่านี้อีกก็จับหนึ่ง
อืมเด็กน้อย
ของเด็กน้อย
เด็กน้อยเอาไปแล้วพี่น้องเขาไว้ใช้ต้มมาม่า
เพิ่นเอาไปแล้ว คนละใบ อันนี้เอาไว้บ่บ่บ่ได้ใส่เป็นอาหารร้อนนะนะถ้าว่าอาหารที่แบบ มันร้อนใส่บ่ได้มันร้อน
แม่น
เดี๋ยวเราสิถือเราสิจับยากนะ มันเป็นถ้วยปูนนะใครแน่อันนี้ไว้ใส่แบบเมนูเย็นๆนะ ให้ข้าวปุ้นเราก็บ่ได้กินพร้อมร้อนเนาะมันก็เย็นแล้ว กินได้ เฟอก็เออพอได้อยู่เราบ่ได้กิน ร้อนปานใดสแตนเลสของมาจากจีน
เบิ่ง
ร้อยหนึ่งอะนะ
ร้อยหนึ่งหาใบ
นั่นละร้อยเบิดไปสองร้อย
สูตรแบบบ้านๆเฮานี่ ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเบื่อปลาแดกแป้งนัวคล้ายๆคือแกงหั่นหน่อไม้หั่นแหละเนาะพี่น้อง นี่
ว่าสูตรฝั่งไทยแกงแกงใส่หยังกะทิเนาะ
ใส่ กะทิ
อยากลอง
หำ
สบายดี สบายดีป่าลูก
เนื้อเจ้าขาวจะเรื่องใด
ไปดีป้าลุงเด้อ เออบ่ดูเห็ดคิ้วคือพ่อแท้
คือยังยังน่ะ
อืม
คิวคาราบาวเหมือนกัน
คาราบาว
ฮัลโหลมือ เฮ็ดเป็ด
เจ้าบ่เอาสกอตเทปมาติดไว้สายไฟนี่บ่เฮีย
เฮ็ดเป็ดกาซี่ใส่ เอออาจจะก็ ติดไว้
บ่แม่นที่เขาติดมาแต่พุ่นบ่ ยายมันห้ามไปดึงอะนะยายมันระบบไฟมันอันนั้น
มันสิเท่บ่ อากูกูแค้นไม่ติดขายไปหรอก
ทุกก่อน
ถูกนะแม่
ทุกก่อน
ทุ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 
ทุสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดจังไดบัดนี้
น่ะ
อืมบ๊ายบายดูป่ะลุงบ๊ายบายป่ะลุงก่อน บ๊ายบายบ่เคยยิ้มยิ้มปิ๊งปิ๊งดูปิ๊งปิ๊ง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
พบกันคลิปหน้าเด้อป่ะลุงขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม สบายดี